เอา เอายัง อ่าน้องเปี้ยว อ่าวันนี้เรา ทุกตำรวจเจ้าหน้าที่ต่อยรอเทียนพี่จังหวัดพัทลุงนะรวมกับจุดสืบสวนช่อพ่อป่าพยอมนะจับกุมตัวเรานะเนื่องจากมีการขยายผลเรื่องยาเสพติดแล้วก็ พบยาเสพติด ข้างหน้าเราใช่ไหมจำนวนห้าสิบห้าเม็ด แล้วก็ตรวจพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนที่อยู่ข้างหน้าเรา เป็นของเราทั้งหมดถูกต้องไหม แต่เรายังเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงด้วย นะในข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะแต่ใน เราจะให้การว่ายังไงก็เดี๋ยวแต่เรา นะเจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับนะ นะแต่ถ้าเกิดเราทำจริงอะไรเนี่ย ที่ว่าเขารับสารภาพเนี่ย ในเรื่องเรื่องของยาเสพติดกับเรื่องอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนเนี่ยเรารับสารภาพไหม รับนะซึ่งเรื่องในหมายจับเนี่ยรวมกันฆ่า
ไม่
ปฏิเสธแต่เรานึกเหตุการณ์ที่วันนั้นเราไปด้วยไหม
ไม่รู้วันที่ไปไปด้วยแต่ว่าไปไปดีๆอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ว่านี่ไปไปเอ้ยไปได้ยุ่งไปอ่านเพื่อน
อ่าซึ่งเคยเป็นคนที่ว่ายิงยิงให้เขาเสียชีวิต
ไอ้ตาไหน
ไอ้ทนายแต่เราขับรถไปกับทนายไหมวันนั้นทนายทนตายไหมหรือว่าวันเบื่อว่าเราทนตายทนาย
ไม่ว่าไม่ว่าดีไปอ่านเพื่อนเนี่ย
ใครครับ
เอ้ยเออตาไหน
เอาไว้จัดเอาไว้จัด
ได้ครับผม
ทนายครับซึ่งเราหนังทอน
ครับ
เราหนังทอนเราวันนั้นเราไปกี่กัน
ต้องกันเนาะ
ซึ่งคนขับมันยิงได้ปืนเนาะ
ไม่จอดครับ
จอด แต่เราไปด้วยเรา
แต่จอดตอนผมไม่รู้ที่มันยิงครับ
แต่เราอยู่ในเหตุการณ์ถูกต้องไหม
ครับ
อืมแต่เอาแต่ในเรื่องข้อห้าเรามีสิทธิ์ที่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้มันเป็นเรื่องสิทธิ์ของเราอยู่แล้วตามที่ปีเคยแจ้งสิทธิ์นะแต่เรื่องยาเสพติดอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนเรารับสารภาพนะ โอเคนะ ในระหว่างทุกจับกลุ่มเนี่ย นะเจ้าหน้าที่ได้ป้ามาทีนี้นะเจ้าหน้าที่ได้ทำได้หรือมั้ง ป้ามาทีนี้
ไม่
ไม่มีนะซึ่งปืนที่เราซื้อมาราคาเท่าไหร่เนาะ
ทำไม่
สามหมื่นบาทซึ่งลูกปืนนะ ลูกปืนได้มาเพื่อนเนาะ
มาปลอมกัน
มาพร้อมกันสามหมื่นนี่ได้ต่างได้ต่างลูกปืนด้วยไหม อืม ถึงไม่จับนี่เราเล่อ่านเล่เข้าใจหรือไม่อ่านเลยไหม เมื่อที่ปีอ่านได้บ้างอ่ะปีอ่านปีอ่านทักรอบไหม เราสามารถอ่านได้ซึ่งเป็นสิทธิ์ของเราเนาะ ถ้าอ่านที่ปีตั้งไว้ตรงนี้ แต่ว่าก็อ่านเดิมไหมเนาะเมื่อที่ปีอ่านได้บ้าง นะ หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจตึกจับกุมเสร็จนะ ต้องพนักงานสอบสวนรอปปาปยอม ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทางคดียาเสพติดอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนแล้วก็เรื่องของหมายจับ เราทราบไปน้องก็ก่อนนะ เรื่องทิฏฐิต่างๆปีแจ้งเราทราบแล้ว เนาะโอเคเนาะได้นะน้องนะเอา